ที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอหนองวัวซอ นายเจนเจตเจนนาวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดงานกาชาดมะม่วงแฟร์ของดีหนองวัวซอ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง และประชาชนร่วมในงานค่ะ นายวุฒิพงษ์ใจยศ นายอำเภอหนองวัวซอกล่าวว่าอำเภอหนองวัวซอได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายหน่วยงานภาครัฐ เอกชน ประชาชน จัดงานกาชาดมะม่วงแฟร์ของดีหนองวัวซอครั้งแรก เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ค่ะ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้กับเกษตรกรจำหน่ายผลผลิตทางการเกษตร โดยการระดมทุนจากเกษตรกรชาวสวนมะม่วง จากวันนั้นถึงวันนี้ค่ะ งานมะม่วงแฟร์ก็ได้กลายเป็นงานประจำปีของอำเภอหนองวัวซอ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ และองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี ซึ่งอำเภอหนองวัวซอค่ะ มีพื้นที่ปลูกมะม่วงเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดอุดรธานี มีพื้นที่ปลูกประมาณ หกพัน ไร่ เกษตรกร สี่พันแปดร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน มีผลผลิตทั้งนอกฤดูและในฤดู หกพันห้าร้อย ตันต่อปี และสามารถส่งออกมะม่วงพันธุ์น้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงน้ำดอกไม้เบอร์สี่ไปยังต่างประเทศ ทั้งจีน ญี่ปุ่น ลาว เกาหลีใต้ เวียดนาม โซนยุโรปอีกหลายประเทศค่ะ นอกจากนี้แล้วทางอำเภอนะคะ และหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนก็ได้ติดต่อประสานงาน ให้เกษตรกรมีโอกาสไปจัดแสดงสินค้า และจำหน่ายผลผลิตของตนเองต่างห้างสรรพสินค้าต่างๆ ในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ ทำให้กลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกมะม่วง มีรายได้เพิ่มมากขึ้น และภายในงานนะคะ ยังจัดให้มีการออกร้านนิทรรศการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอหนองวัวซออีกด้วยค่ะ
นำไปปรับใช้ในการ นะครับ
แห่ทั้งสิบขบวนเข้ามาสู่บริเวณสนามทุกขบวนนะคะ โดยใช้เพลงกลางเพลงเดียว